บางท่านนะคะ เป็นแล้วเป็นอีก เอ๊ะทำไมถึงเป็นแล้วเป็นอีกทำไมเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ คิดว่ามันจะหายจากเราไปมันก็ไม่หาย เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นใหม่ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ค่ะก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าพบกับบิ๋มนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพ สุขภาพ สุขภาพนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ บิ๋มก็ยังมาในเรื่องของโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบอีกเช่นเคยนะคะ เพราะโรคนี้นะคะ สังเกตดูแล้วนะคะ จากคลิปที่บิ๋มทำออกไปนั้นนะคะ มีผู้ป่วยนะคะ มาสอบถามเยอะมากๆนะคะ หลายท่านนะคะอาจจะงงนะคะว่าเราเป็นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้อย่างไร บิ๋มก็ได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปกดดูได้นะคะว่าโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบนั้นนะคะ เกิดจากอะไร แต่วันนี้นะคะในเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่ามันเกิดได้อย่างไร บางท่านนะคะ เป็นแล้วเป็นอีก เอ๊ะทำไมถึงเป็นแล้วเป็นอีก ทำไมเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ คิดว่ามันจะหายจากเราไป มันก็ไม่หาย เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นใหม่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ บิ๋มก็มีวิธีการป้องกันมาฝากทุกท่านด้วยค่ะ เพราะหลายท่านนะคะ ก็อาจจะรู้แต่วิธีการรักษาไปแล้วนะคะ ห้า วิธีการป้องกันรู้ทันต่อมน้ำเหลืองอักเสบมาฝากทุกท่านค่ะ มาดูวิธีการป้องกันข้อแรกกันนะคะ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ เราจะเห็นว่าหลายๆโรคนะคะ เราก็จะบอกว่าให้รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ห้า หมู่นะคะ เพราะว่าทุกหมู่นั้นนะคะ ก็มีความสำคัญนะคะ ต่อร่างกายของเรามากเลยนะคะ แต่อาหารบางอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นอาหารแสลงของแต่ละโรคนะคะ อาหารไหนที่แสลงเราก็ไม่ควรไปรับประทานนะคะ เราควรทานอาหารประเภทอื่นไปนะคะ แต่ให้สารอาหารนะคะ ในแต่ละหมู่นั้นเหมือนกันได้ค่ะ อย่างเช่นเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ก็จะให้ในส่วนของเรื่องโปรตีนนะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ โรคไหนที่ทานเนื้อสัตว์ไม่ได้นะคะ เราก็สามารถนะคะ เปลี่ยนโปรตีนที่เราจะได้รับนะคะ อาหารประเภทถั่วแทนนั่นเองนะคะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ เพราะการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนั้นนะคะ ก็สามารถสร้างความสมดุลนะคะ ให้กับร่างกายของเราค่ะ ไม่อ้วนเกินไม่ผอมเกินนะคะ การที่เราอ้วนเกินนั้นนะคะ ก็สามารถทำให้เราเป็นโรคต่างๆได้ง่ายมากกว่าคนที่มีร่างกายปกติสมส่วนนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ ออกกำลังกายทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็ตะบี้ตะบันออกแต่กำลังกายอย่างเดียวเลยนะคะ โดยที่ไม่คำนึงนะคะ ถึงร่างกายของเราว่ารับได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ก็ควรออกกำลังกายตามความเหมาะสมของร่างกายของเราด้วยนั่นเองค่ะ เพราะบางท่านนะคะที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนั้นนะคะ ก็ไม่สามารถออกกำลังกายมากเกินไปได้ เพราะจะทำให้ความดันโลหิตนั้นนะคะ สูงขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ รักษาความสะอาดของผิวหนัง เล็บ และช่องปากค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าร่างกายของเรานั้นนะคะ เกิดมีแผล หรือว่าช่องปากของเรานั้นนะคะ มีฟันผุหรือเกิดการอักเสบขึ้นมานะนะคะ การอักเสบนี้นะคะ ก็สามารถส่งผลนะคะ ไปยังต่อมน้ำเหลืองนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะ มีเชื้อต่างๆนะคะ ที่เข้าไปทำให้ต่อมน้ำเหลืองนั้นนะคะ อักเสบขึ้นมาค่ะ ก็จะเกิดการบวมโตขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่ควรระวังมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือ หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ไม่จำเป็นนะคะ หรือไม่นะคะ ก่อนที่เราจะใช้ยานะคะ ก็ควรไปปรึกษาแพทย์ก่อนนั่นเองค่ะ เพราะมียาบางชนิดนะคะ ที่สามารถทำให้เราเกิดโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และ Bim ก็บอก ห้า ข้อวิธีการป้องกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปปฏิบัติกันนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบนั่นเองค่ะ โรคนี้นะคะ หลายคนมองว่าอาจจะเป็นขึ้นมาเองแล้วก็หายขึ้นมาเองได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันกลายพันธุ์ขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะโรคอะไรนะคะ ไม่เกิดขึ้นดีที่สุดค่ะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทานพืชผักผลไม้นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ตามท้องตลาดค่ะ ก็มีอาหารเสริมเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเลือกรับประทานนะคะ ก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นได้เห็นกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ